หนูคิดไม่ถึงเลยอะค่ะว่าหนูจะได้โดน
โดนตีอีกไหม
โดนตบรอบโดนกระทืบเลยค่ะครั้งนี้
โอ๊ยฟิล์ม
อันนี้หนูโดนกระทืบเลยหนูเลยงงว่าหนูผิดอะไรอะทำไมหนูหนูสั่นไปหมดเลยตอนนั้นอะ
เขาไม่มีตรรกะอะไรในชีวิตแล้วว่าฟิล์มจ๋า
คือ เรา
นี่นี่ฟิล์มโชคดีมากนะคะ ที่ยังมีแรงมาคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดนะ
หนูยังรอดตายมาได้เนี่ย Club Friday
อยู่ตำแหน่งไหนในความสัมพันธ์
ฟิล์มเหรอคะ สวัสดีค่ะฟิล์ม
สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
จ้ามีอะไรคุยกันคะวันนี้
ค่ะ ค่ะ
หนูได้เจอกับพี่คนหนึ่งเขาเข้ามาจีบเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หลังๆมาเขาก็เริ่มมีเปลี่ยนไปอะค่ะเขาเป็นคนที่ชอบพูดถึงเรื่องคนเก่าๆให้เราฟังตลอด
เอ๊ะ ตอนจีบหนูก็ดูแบบพยายามพยายามเนาะ
เราไม่ค่อยรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเขาสักเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่าเวลาเขาจะโทรมาอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนโทรติดต่อเรามามากกว่าเราจะติดต่อกลับไป
พอ อืม พอเริ่มจะเป็นแฟนกัน กลับกลายเป็นคนที่ชอบพูดถึงแต่แฟนเก่า
ใช่ค่ะ
ก็พูดถึงแฟนเก่าในมุมไหนอะคะฟิล์ม
อืม
ประมาณว่าเขารู้สึกผิดกับคนเก่า
ทำไมเขาต้องรู้สึกผิดคะ
หนูก็เริ่มเอะใจตั้งแต่ตรงตรงที่เขาพูดเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าทำไมต้องรู้สึกผิดกับคนเก่าเขาเหมือนว่าเขาทำไม่ดีกับคนเก่าไว้เยอะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็จริงค่ะเพราะว่าหนูเคยทักไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นหนูคุยกับเขาดีนะคะเราก็ไปรู้รายละเอียดมาที่ว่าคือคบกันไม่ได้เป็นเพราะอารมณ์ทางด้านอารมณ์ของผู้ชายคนนี้
อา ของผู้ชายคนนี้ อา แล้วพอเขาเขาพูดแบบ
เขาก็เลยแบบ
แบบนั้นปั๊บ แล้วหนูกลัวไหม?
ตอนนั้นหนูก็ยังไม่ค่อยมั่นใจค่ะเพราะว่าเราเราเราต้องเป็นคนประสบเองเจอเองก่อนถึงจะรู้
แล้วเป็นยังไงคะความสัมพันธ์
พอได้คบกับเขามันมีบางอย่างเปลี่ยนไป
ค่ะ
มีปัญหากับพี่เขาทีไรยังไม่ทันพูดให้เข้าใจก็ลงไม้ลงมือแล้วอะ
โอ้
อ้าวทำร้ายร่างกายด้วยเหรอคะ
ค่ะช่วงนั้นหนูตกใจมากเลยคือโดนตบครั้งแรกหนูเหวอเลยค่ะ
นี่ไง สิ่งที่เขารู้สึกผิดกับคนเก่า
เขาไม่ฟังเหตุผลเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างถึงต้องแบบฟังให้ดีเลยนะจ๊ะทุกคนคะ
อืม
อะไรก็ตามที่เกิดขึ้น ถ้าเช็คได้เช็คดูซิว่าเขาทำยังไงกับคนเก่าบ้าง เพราะเราอาจจะเป็นรายต่อไป
ฟิล์มคะเวลาที่เขาตบตีเราแล้วหลังจากที่แบบจบการทำร้ายร่างกายแล้วอะค่ะเขาสำนึกผิดหรือเขาขอโทษหรือเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมอะ
ขอโทษแล้วก็จบด้วยการเป็นแบบว่าตอนนั้นหนูอาจจะเห็นกับเรื่องของด้วยอะค่ะแบบว่าเรื่องเงินอะไรประมาณนี้เวลาเขาชอบตบตีเขาก็จะง้อด้วยซื้อทองให้ซื้อเอ่อ
ซื้อของให้
ซื้อทองให้ซื้อโทรศัพท์ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
หนูก็เลย อา ไม่เป็นไรตบได้จ้ะ แลกกับโทรศัพท์เงี้ยเหรอ?
<laughs> หรือคือตอนนั้นยังคิดไม่ได้ค่ะแต่ว่าหนูอายุยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแต่ถามว่าเราครั้งแรกนะที่มีปัญหากับเรื่องพวกนี้
ค่ะ
อืม
เรามันเริ่มหนักขึ้นตรงที่ว่าหนูเริ่มแต่งตัวค่ะเริ่มแต่งตัวแล้วแบบโพสลงเฟซอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเพื่อนที่แบบเขา
ค่ะ
add เข้ามาเนี่ยซึ่งเราไม่รู้จักเลยแต่เรารับ add ไปหมดเลยทุกคนประมาณ สี่พัน ห้าพัน คนอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องมีการทักมาอยู่แล้วไม่รู้แต่หนูไม่รู้จักเขานะคะ
อืม
พี่เขาเอามาเป็นประเด็นได้ได้แบบหนูคิดไม่ถึงเลยอะค่ะว่าหนูจะได้โดน
โดนตีอีกไหม?
โดนตบรอบโดนกระทืบเลยค่ะครั้งนี้
โอ๊ย ฟิล์ม
อันนี้หนูโดนกระทืบเลยหนูเลยงงว่าหนูผิดอะไรอะทำไมหนูหนูสั่นไปหมดเลยตอนนั้นอะ
เขาไม่มีตรรกะอะไรในชีวิตแล้วว่าฟิล์มจ๋า
คือ เขา
นี่นี่ฟิล์มโชคดีมากนะคะที่ยังมีแรงมาคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดนะ
หนูยังรอดตายมาได้เนี่ย
ใช่ค่ะถ้าเกิดวันฟิล์มตายไปแล้วทำยังไงอะ
แต่สุดท้ายแล้วหนูก็มามีลูกกับพี่เขา
อืมค่ะ
แล้วได้แต่งงานหลังจากคลอดลูกปั๊บอะพี่เขาพูดกับเราตลอดตั้งแต่ท้องจนถึงคลอด
ว่า
ว่าถ้าลูกคลอดเมื่อไหร่อะมึงจะใส่หัวไปไหนมึงก็ไปเลยอะไรแบบนี้หนูเป็นคนซักผ้าถูบ้านทำอะไรให้เขาทุกอย่างเลยคือหลังจากที่หนูคลอดลูกที่โรงพยาบาลนะคะพ่อผัวกับแม่ผัวมารับมารับเราเพื่อไปบ้านพี่เขาที่ชัยนาทเอา
อ้าว
ค่ะ
ลูกเราไปด้วยหนูก็เลยงงว่าทำไมไม่ไม่อยู่ใกล้ๆบ้านเหมือนแม่เขาน่าจะรู้ว่าเราสองคนไม่น่าจะเลี้ยงลูกได้
อืม
นั่นนั่นสิคะฟิล์ม พี่ถึงได้ถามไงว่า
อืม
เนี่ยพอหนู โอเค หนูพลาดพลั้งมีลูกไปโดยที่หนูอาจจะไม่ทันได้คิดเนี่ย แต่แปลว่าเมื่อเรามีลูกอะ เราก็ต้องมี plan อะไรในชีวิตเหมือนกัน
อืม
ซึ่งมันกลายเป็นว่าพอปุ๊บ แล้วก็พ่อแม่เขาก็เอาลูกไป แล้วฟิล์มไม่รักลูกเหรอคะ
รักค่ะช่วงนั้นคือหักหนูหนูร้องไห้เลยค่ะหนูคิดว่าแม่เขาจะมาอยู่กับเราที่ห้องด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเขาเอาลูกไปแล้วหนูไปด้วยเปล่า
คือ
หนูไปอยู่กับเขาเปล่า?
หนูหนูก็ไปค่ะหนูหนูต้องไปด้วยเพราะว่าเขามารับเรา
เออ ๆ ค่ะ ก็แปลว่าเราต้องแยกกับเขา
ไม่แยกนะคะแต่แต่ว่าพอ
อ๋อเขาก็ไปด้วยกัน ด้วยกันหมดเลย
ไปด้วยกันหมดเลยลางานไปเดือนหมดเลย
อ๋อไปอยู่ที่ชัยนาทด้วยกันหมดเลย
สัญญาณมันมีเต็มไปหมดอะฟิล์มแต่พี่เลยงงว่าฟิล์มก็เดินต่อฟิล์มก็เดินต่อฟิล์มก็เดินต่อไง
หนู หนูยังไม่เคยเจอไงคะหนูยังไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าหรือว่าเราแบบเราอยู่เนี่ยหนูหนูอยู่ในสังคมอีกแบบนึงแต่เขาเป็นสังคมอีกแบบนึงพี่เขาก็สอนเราดีแบบว่าแต่หนูแค่ไม่ชอบตรรกะตรงที่ว่าความคิดเขาสั้นไปนิดนึงแบบ
เดี๋ยว ฟิล์มหนูคิดว่าคนที่แต่งงานกันต้องกระทืบกันตลอดเวลาเหรอ
ไม่ถามเลย ก็ถ้าอารมณ์ร้อนหรือเราไปเถียงเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีทางผู้ชายดีๆเขาไม่ทำร้ายผู้หญิงค่ะ
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรด้วย
ใช่ค่ะเขาเขาตบตีกระทืบหนูได้ด้วยความไม่มีเหตุผลขนาดนั้นน่ะก็ไม่แปลกเลยค่ะที่เขาจะไม่เลี้ยงลูก
หนูก็ยังทำอีก
ฮะ
ทำอะไรอีกคะ
หนูก็ <laughs> คือช่วงที่หลังจากเลิกจากพี่เขาไปเนี่ยค่ะคือเราก็ยังยังอยากที่จะมีอยู่นะคะครอบครัวครั้งแรกคือเกิดจากพี่คนแรกคนนี้ไปเราไม่สำเร็จเราทิ้งระยะห่างจากพี่เขามาได้สองปีแต่ในสองปีนี้ก็ยังมีพี่เอ่อที่สนามบินเหมือนกันมาจีบ
ก็มีคนใหม่มาจีบ
แต่ครั้งนี้หนักกว่า
แล้วเขาเป็นยังไงคะ?
หนักหนักสุดเลย
ฮะอันนั้นหนักคนแรกก็หนักมากแล้วนะนี่หนักกว่าอีกเหรอคะ
อันนี้ไม่เป็นการทำร้ายร่างกายนะคะเอ่อแต่คือทิ้งหนูในขณะที่หนูท้องเลยค่ะ
หนูมีท้องอีกอืม
แล้วทำไมหนู ทำไมหนูไม่คิดอีก
คือเรื่องเรื่องการป้องกันเนี่ยตอนแรกหนูคิดว่าพี่เขาน่าจะใส่ถุงยางแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยมีเขาก็เอ่อเดี๋ยวเอาไว้วันหลังแต่แต่เราก็ไม่คิดนะคะว่าสองครั้งสามครั้งที่เขามีอะไรกับเราเนี่ยคือจะติด
เดี๋ยวค่ะฟิล์ม ครั้งเดียวก็มีลูกได้ค่ะ
อืม
แล้วพอเขาทิ้งไปแล้วหนูทำยังไงกับลูกอะคะ
ช่วงนั้นติดต่อกันยากมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะให้เราไปเอาเด็กออก ช่วงนั้นพ่อหนูก็เสียด้วยอะไรด้วย แต่เขาก็ยังมีเอ่อพาเราไปทำไปงานศพพ่อนะคะ แต่หลังจากงานศพพ่อเสร็จแล้วเนี่ย คือพี่เขาก็ดิ่งไปเลยค่ะ หายไปเลย ติดต่อไม่ได้
ค่ะ
แล้วแล้วหนู
ที่สุดแล้วตอนเนี้ยพอลูกคลอด
แล้วหนูให้ลูกไปกับเขาอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ ให้ลูกไปอยู่กับเขา
หนูอะเลี้ยงลูกจนถึงแปดเดือนค่ะ
ค่ะ แล้ว
เราติดต่อเขาไม่ได้เลย เราเลิกติดต่อเขาไปเลย แต่เขาอะดันติดต่อกับ เอ่อ ติดต่อกลับมาหาเราเอง
กลับมาเพื่อที่จะ
คือเหมือนประมาณว่าอยากเห็นหน้าลูก เพราะว่าเขาเห็นหนูเอาลูกลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยไงคะ
ค่ะ ค่ะ แล้ว
เขากลับมาเพราะคิดถึงเหมือนประมาณว่าปู่เขาอะค่ะกำเหมือนจะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะไรประมาณนี้ เหมือนเขาอาจจะคุยกับพ่อเขาเรื่อง เอ่อ ความลับที่เขามี คือเขาไปทำเด็กทิ้งเอาไว้อะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาก็เลยแบบ
แล้วเขาไม่ได้คิดว่าจะกลับมาเพื่อจะแบบว่ามา เอ่อมาดูแลครอบครัวมีหนูเป็นภรรยาแล้วมีลูกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครอบครัว
หนูไม่เอาเองค่ะ
ก็คือแต่ก็ให้ลูกเอาไปให้ปู่กอดเล่น อย่างเงี้ยเหรอ?
หนูไปด้วยค่ะ หนูวันนั้นหนูไปด้วย หนูรู้เลยค่ะว่าตอนนั้นคือปู่เขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วเขาเจอหน้าหลานแล้วเขาแบบ
อืม ๆ ๆ
เอ่อรัก
ค่ะ
แล้วหนูก็ทิ้งลูกไว้กับตรงนั้นเลย
ที่
หนูก็ยังไม่ได้ทิ้งนะคะ เพราะว่าหนูเองก็ไม่ไม่ไม่ได้ทิ้งถ้าไม่เกิดกับปัญหาครอบครัวหนูก่อน
หือ
คือครอบครัวหนูมามีปัญหาตอนหลังๆ หนูเป็นลูกคนเดียวอะค่ะ คือแม่อะจะต้องใช้เงินใช่ไหมคะ เราเราจะต้องหาเงินด้วย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าหนูอะใช้ชีวิตคนเดียวหาเงินให้กับลูกอะแต่หนูก็ไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเลย ครอบครัวก็คือแม่กับยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูอะจะต้องหาเงินไปทำงานแล้วซึ่งเราเองอะไม่มีใครดูลูกเราอะ
แต่หนูดู ดูได้ตั้ง แปด เดือนแล้วนะ
แต่เดือนช่วงนั้นหนูดูได้เพราะว่าหนูไม่ได้ทำงาน
แล้วทำไมถึงเข้า คือพี่ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่า อา ๆ โอเค ก็สรุปแล้วว่าตอนนี้ก็คือหนูเอาลูกไปให้เขาเลี้ยงแล้วทั้ง สอง คน ก็คือไม่ได้อยู่กับหนูเลย
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วตอนนี้ทำงานแล้วก็มาดูแล
แม่กับยาย
คุณแม่กับยาย
ใช่ค่ะ
พี่แค่ยัง ยังงงอยู่เฉยๆกับการตัดสินใจในชีวิตของหนู เพียงแต่พี่แค่มีความรู้สึกว่าถ้าจะมีความรักครั้งต่อไป ใช้สติค่ะ ใช้สติเถอะ
หนู หนูพลาดมาสองครั้งแล้วนะคะ ฟิล์มเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าพลาดอีก
ไม่มีลูกคนไหนที่เติบโตมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นความผิดพลาดของพ่อแม่และมีความสุขอะค่ะ นะคะ
อย่างน้อยพี่อยากให้มันมีประโยชน์บ้างในการที่หนูโทรเข้ามา ว่าหนูจะไม่ทำอะไรที่ผิดพลาด
ค่ะ
หนูพลาดไปสองรอบแล้วนะลูก
อืม
อย่าพลาดอีก
อ๋อ
นะคะ
นะคะนะขอบคุณค่ะ
นะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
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 ค่ะสวัสดี
ค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
อยู่ตำแหน่งไหนในความสัมพันธ์